ทุกคน มืดฝน พูน จักสิเกี่ยวข้าวจักสิฝนตกทุกคน ฝนตกพอลีนั่งก็บ่ได้อยู่ดอกคือเก่านะฮะแหละ บ่วงทุกคน ก็คือมืดที่กูเห็นแดดเห็นหน้าเห็นหนวดเจ้าของบ่นี่นะ อืม นั่งสิพาเข้าป่าทุกคนอากาศร้อนแล้วเข้าป่าก่อน สบายดีทุกทุกคน ประมาณสามโมงทุกคน กับวันศุกร์วันที่สามสิบเอ็ดคือเก่านะทุกคน อากาศร้อนมื้อนี้นะ ร้อนแต่เช้าจนค่ำ เป็นจั่งใดน้อ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี นาตาลี เคยว่ามิดสมอยจ้อยวับคือว่าบ่มีผู้คอมเมนต์เลยนะทุกคน <laughs> เพิ่นค่าเวียกค่างานทุกคนก็บ่ว่าเพิ่น บ่ว่าสิค่าเบิดคุคนเนาะ <laughs> เว้าหยอกซื่อเด้อ แต่เก่าคือจะว่า ลางมาหลุดๆจนว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอน <laughs> เห็นแต่บ่าวนอดผู้เดียวจังหวัดพิจิตร เพิ่นเม่นมาคนเดียว นาตาลีก็อวยพรให้เพิ่นถูกเลข อันวันที่หนึ่งเด้อวะ มีเจ้าผู้เดียวมาเม่นข่อยก่อนหมู่ ตั้งแต่แปดโมงเช้ายังบ่เห็นไผมาเลยทุกคน กับบัดนี้เพิ่นคาเวียกคางานเนาะทุกคน เอฟ ซี ทุกคน หรือว่าเบื่อหรือว่านายนาตาลีว่าจะพาเบื่อพานายได้ ก็บ่เป็นหยังทุกคนเพิ่นบ่เม่นก็เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ เบิ่งคือเก่าคือหลังหั้นแหละ เพิ่นก็ว่าถิ่มบ่ได้ปาดอกเพิ่น ทอเพิ่นเปิดถิ่มปาไว้เนาะทุกคนเพิ่น บ่ว่างเพิ่นค่าเวียกค่างานเพิ่นเปิดถิ่มปาไว้ก็ดีคือกันเพิ่นบ่ข้ามโฆษณาเนาะเปิดถิ่มปาไว้เปิดปาไว้หั่นแหละ เว้าวากๆอยู่ผู้เดียวหั่นแหละ ก็ขอบคุญคุณหลายๆทุกคน บ่เม่นก็บ่เป็นหยังเฮาค่าเวียกค่างาน เหนื่อยเด้ สิ้นอันนี้ก็ฮอดฮอดผ้าถุงนี่มันหัดทุกคนอยากนุ่งใหม่เด้ อันคนเฮากาเนาะทุกคน ชีวิตก็มีขึ้นมีลง คันชีวิตขึ้นแล้วก็จะลงตัวเองนะทุกคน คนเฮาก็ส่วนมากก็อยากลงเจ้าของทุกคนถ้าชีวิตขึ้นถ้าว่าอ่าชีวิตขึ้นดวงขึ้นก็อยากลงเจ้าของคนเฮาก็บ่ว่าเพิ่นว่าโตทุกคน อยากลงได คันว่าลงคันว่าชีวิตลงก็ใจมันลงหลายทุกคน ลงหลายก็บ่ดีก็เปรียบเหมือนอัน <coughs> กบกบ ก็เปรียบเหมือนอันนั้นความดันนะทุกคนลงหลายก็บ่ดี จักใช้หน้าเจ้าของจักนั่นนั่น ถ้าบัดมืดถ้าบัดมัวถ้ากล้องก็โอ้ย เสียงห้องขนาดพันพืชหน้าใกล้กันทุกคน ปิดนะพี่ดอกฮันนะพี่ดอกเห็นหน้าเจ้าของลวกเหลือใจเด้อ มันเหลื่อมทุกคน ชีวิตเขาก็มีขึ้นมีลงนะทุกคน นาตาลีก็เคยเจอคือการกระเจอด้วยตัวนางเองเนี่ย ตะกี้แต่ก่อน นางก็เลื่อนเล่อเพื่อเพก ชีวิตนางก็ ขึ้น คือเพิ่นว่านะขึ้นวือวือเลย หากแต่ว่านางไม่ได้ลงตัวเองนะทุกคน นางบ่ลงตัวเอง ทางใดซะต้องตักสีอัน บ่ลงดอกละคนกันขั้นผู้ชายกะ ชีวิตคืนเพิ่น มีเงินผัดไปหา ไปหาผู้สาวเนาะทุกคนขนาดผู้ชายหั่นนะ อันยังเห็นแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะทุกคน ไปหาผู้สาวน้อยไปหาผู้สาวใหญ่แล้วขนาดผู้ชายก็ได้มีเงินเต็มกระเป๋าเด้ไปจาก ไปจาก อันนั้นแหละเออ ท่านซะว่า ว่ามีเงินแล้วก็เมียนมันบ่ยากเนาะทุกคนมีเงินแล้วบ่ได้ยากได คือเบิดวันทุแนวก็ง่ายเบิดหนนะว่าซั่นซะ ซื้อเงินน่ะซื้อหยังก็ได้เบิดเนาะทุกคน อยากได้หยังก็ซื้อคือผู้ชายอยากได้อยากได้เมียน้อยก็เอาเงินน่ะซื้อเอา เงินโปะเอาโลดก็ได้ทุกคน ว่าซั่นซะเนาะว่าซั่นแหละ แต่คนเฮาชีวิตขึ้นชีวิตลงนะทุกคน ชีวิตลงก็สู้ สู้แต่ละมื้อสู้แต่ละเว้น สู้สู้บ่นี้พยังบ่อื่นเนาะทุกคนเฮาก็ได้ สู้ไปสู้มา สู้ไปตามป่าตามดงพนาตรีกันเลย ก็บ่ได้หลุดบ่ได้ละทุกคนคลิปก็ได้ถึงว่าบ่ บ่มีผู้เม่นบ่มีอันนั้นก็เฮาก็เบิ่งเฮาก็ถ่ายไปคือเก่าเฮานั่นล่ะ ถ่ายไปเว้าไปตามภาษาเฮาทุกคน เอฟ ซี เพิ่นก็บอกเฮาอยู่ ค่างานยุ่งมาก ยุ่งมากทำงานเนาะทุกคน ว่ามื้อนี้ก็เก็บให้ทุกคนมาแต่เว้านั่นแหละ ถ่ายคลิปเข้าป่าทุกคนมันนะ <coughs> มีหยังดอกถ่ายคลิปเข้าป่าซื่อๆ มาจมอยู่ป่า <coughs> จมอยู่พูนแล้วมันมันฮ้อนแดด เออใครนี่เข้ามาทางใน ทางในใครนี่ แต่ละมองแต่ละบอนกะเพราเกี่ยวข่าวทุกคนว่าฝนตก ตกบ่เป็นโมงบ่เป็นเวลา <coughs> เอาแต่สิตก ตกหาตกห้าม บางเทื่อว่าแดดอยู่จังปังกะตก แบบว่า ฝนทุกมื้อนี่มันเนาะทุกคนเฮาก็เชื่อใจบ่ได้ว่าซั่นซะ จากตกแล้วก็ตกโลด ก็คือคนเฮาล่ะเนาะทุกคน นาตาลีสิเว้าให้ฟังเลยบ่เนาะเว้าเว้าซะเนาะ แต่กี้แต่ก่อน เฮาก็ตั้งช่อง YouTube ใหม่ อยากดังเนาะทุกคนอยากดังอยากดังอยากอยากมีรายได้ว่าซั่นซะ หน้าทุ่งน่ะไปแต่ม่วนเซลมีแต่ผู้บ่าวบ่เฮ้ย แล้วพากันไปไปหาอัน คนผู้นั้นน่ะ โอ้ย แม่นแท้ก็เว้าว่าอัน เฮาสิพาไปเนาะ เฮาสิพาไป แล้วแต่โตสิให้เฮาจักร้อยสองร้อยร้อยหนึ่งก็ว่าไปนะทุกคน ร้อยหนึ่งก็ว่าไปเนี่ยใดๆเลยให้เฮากินน้ำกินในอันนี้พาดว่าห้าร้อยบาททั้งเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำทุกคนเด้อ มาอยู่ใกล้รักสัญญาณเน็ตอยู่บ่วาน นี่ล่ะคนเฮานะทุกคน สู้ชีวิตนำกันเนาะทุกคนเด้อจะถิ่มอย่าปานาตาลีเด้อฝนตกห้ามนางทุกคนมานี่นะ มาสิถือคันห่มมาอยู่ ถ้าปะตกไวตกว่าเถอะโอ้ย อืมฝนนั่นนะคุณทุกคน เอออยู่นี่แหละคือคิวโฮมแน่ บ่นี่แหละ ว่ามาเว้าสู่ฟังเนาะทุกคนคนเฮากับชีวิตมีขึ้นมีลง คือตอนนาตาลี คือนาตาลีตอนนี้นั่น ลงแล้ว <laughs> กำลังงวกหน้างวกหลังอยู่ ลงเลยทุกคนเลย แต่เฮาก็สู้ไปเฮาก็ประคับประคองเฮาไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะทุกคนเฮาก็มี ซ้ำพอใช้พอจ่ายก็กิน ซ้ำพอใช้พอจ่ายของเฮา มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะทุกคน ส่ำเฮามี เพราะว่าซิทุกมื้อนี่คนเฮาน่ะมีแต่ ย้านลื่นกันอิจฉากันทุกคน อิจฉากันในคุมื้อนี่นะคนเฮาน่ะป๊าดโธ่ อิจฉากันจ้อๆเลยจ้อๆเลย ซุมื้อนี่นะ คือเฮาเว้าในคลิปกินมะขามหั้นแหละ อิจฉา อยากให้เฮาเป็นหมู่เป็นเพื่อนอยู่อยากให้เฮาไปนำอยู่ หากแต่ว่า ส่วนหนึ่งน่ะย้านเฮาดังลืน ซั่นซะ เว้าซี้ซะ อิจฉานาตาลีบ่มักคนอิจฉามักคนเว้าตรงมักคนเว้าดีมักคนเว้าม่วนทุกคน คนเว้าม่วนเว้าตรงคนมักคนยิ้มแย้มคนเว้ายิ้มแล้วก็เว้ายิ้มเว้าหัวนางมักจั่งซั้นทุกคน คนเฮานี่ทุกคนอะไรกับคนคือการสู้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นหายใจร่วมโลกเดียวกันนะทุกคน บางเทื่อบางทีเขาเจ้าเฮาบ่อยากหันกล้องให้ซ้ำว่าเสียเว้าขออนุญาตว่าคำขอเว้าซะอยากเว้าคำเดียวแต่เฮิงเลยตัวนี้นะอยากเว้าตั้งแต่คลิปกินมะขามพู้นแต่หักสมควรหรือบ่สมควรแต่ว่าสิเว้าซะตัวนี้นะเนาะทุกคน มันสมควรเว้าก็เว้าซะอ้าฝนตก คลิปนี้มีแต่คลิปจมเบิดมื้อเบิดเว็นขอโทษขออภัยเด้อทุกคนว่าเพิ่น <laughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆมาจมอยู่ป่าบัดนี้นอกว่าจมอยู่เรือนแล้วเพราะว่าจมอยู่ป่าทุกคนมันโอ๊ยสู้นำกันทุกคนอย่าถิ่มอย่าปะนางเด้อมื้อนี้นางก็ก็คองคอย เอฟ ซี สู่ทุกคนทุกคน บางคนก็จะว่าสิหัวเย้ยๆนาตาลีบ่จัก อันเวลาบ่มีคอมเมนต์มาผัดจม เวลามีคอมเมนต์มาผัดบ่นเพราะว่าขี้คร้านเพราะว่าบ่ได้ขี้คร้านแล้วข้อยแฮ่งอยากตอบคอมเมนต์เนาะทุกคนคันคอมเมนต์บ่มาผัดอยากตอบทุกคนอยากตอบอยากเว้าเพราะเราเคยลงคลิปแล้วเราลงคลิปไปแล้วเราก็นั่งพักผ่อนจักสิบนาทีหรือว่ายี่สิบนาทียี่สิบนาทีเราก็โง่มาตอบคอมเมนต์แล้วก็จั่งเฮ็ดจั่งไปทำงานตัวอื่นทุกคนว่าจั่งว่าจั่งซั้นอันนี้คอยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งจนฮอดสามโมงครึ่งเห็นแต่บ่าวนอดมาผู้เดียว <laughs> ก็บ่เป็นหยังอยู่ทุกคนก็เพิ่นก็คาเวียกคางานเนาะสู่ว่าสู่สู่ผู้ทุกคนเพิ่นก็ทำงานเนาะทุกคนบ่ได้อยู่ซื่อๆคันบ่ทำงานก็บ่ได้เงินเนาะทุกคนก็บ่ว่าว่าเจ้าบ่ว่าข้อย เป็นบางมื้อบางก็บ่บ่คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็เบิ่งเราอยู่ก็ขึ้นคือเก่าเพิ่นเบิ่งบ่ชมคือเก่าเนาะทุกคน ไปย่างผ้าดัง ปวดแขนเด้อทุกคนบัดนี้จับมือข้างเดียวอืมฝนก็ตกตกบ่พึ่งมาเบิ่งบ่เบิ่งฟ้าเบิ่งไผบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง <coughs> ทุกคนผ้าดังไปคนละลาก่อนเด้อพ้อกันใหม่สบายดีบัดดีค่ะโอ๊ยพู้มื้อนี้ฝนตกทุกคนพู้นนั่งอยู่ป่า มาเว้าอยู่ป่ามื้อนี้นะ